แรกเริ่มเดิมทีเลยครับทำอาชีพอะไรนะ
เดิมทีเลยก็เป็นช่างถ่ายวิดีโอ
ครับ ช่างถ่ายวิดีโอโอ
ใช่
้
ถ่ายคอนเสิร์ต
ครับ
ไปทุกที่ OB
ไปโอบีไปทุกที่เลย
ใช่ถ่ายทุกอย่างถ่ายหมด
แล้วไปยังไงมาไงถึงมาเป็นช่าง
คือช่างนี่เป็นมาก่อนช่างซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นี่เรียนมาก่อน
ไฟฟ้า อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้เมื่อเกิดก่อนเราซ่อมอยู่
อ๋อ ครับ
มันก็อยู่กับสารตะกั่วตลอดนะมันไม่ค่อยดี
อ๋อ
ก็ยังไงอยากจะออกไปเที่ยวมั่ง
ครับ
ก็เลยไปทำงานเมืองนอก
โอ
เจอกล้องวิดีโอมาก็ซื้อมาตั้งสมัยรุ่น
้
M 9500 9000จำได้ไหม
โอ
ทันไม่ทันสิ
้ ไม่ทันแล้วมั้งผม
นาน ซื้อมาหนึ่งตัวแล้วพอดีที่บ้าน
เออ อืม
ร้านแฟนนะเขาทำชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เช่า
ครับ โอ้
ผมก็กล้องตัวนี้มาที่จริงไม่ได้ตั้งใจ
ธุรกิจ ครับ
จะเอามาถ่ายลูกชาย
อืมไว้ไปเที่ยวแคมปิ้งกันบ้างอะไรบ้างอืม
เวลาไปเที่ยว ก็เลยตั้งไว้ที่ร้าน
ครับ
พอดีเขามาเช่าชุดเขามา งานแต่งนะ
ครับ
เขาเห็นกล้องแล้วเขาบอกช่าง ไปถ่ายวิดีโอหน่อยดิช่างมีกล้อง
เออ
เริ่มตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลายเป็นช่าง
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้เลิกกิจการนะครับถ่ายวิดีโอ
ตอนนี้เหรอ
ฮะตอนเนี้ย
ก็ต้องเข้าใจนะ
ตอนที่คิดเลิกอ่ะที่คิด
ไม่ได้คิดเลิกแต่ว่างานมันก็ซอฟมาตั้งแต่รุ่นโควิดอะไรต่ออะไรอ่ะ
ละ อ๋อก็เลยหยุด
หยุดเลยแล้วเราก็อายุเยอะแล้ว
ครับอืม
ก็เลยพักผ่อนมั่งมาทำอยู่กับบ้านอะไรเดิมๆเนี้ย
อยู่กับบ้านเนาะทำช่างไปจุกจิกจุกจิกไป
นั่นแหละ ใช่
อ๋อครับผมครับ
ก็เลย ใครมีงานมาไอ้ยังกล้องมีมาซ่อมอะไรรุ่นเก่าๆอยู่ก็ยังซ่อมอยู่
อ๋อยังซ่อมยังรับซ่อมกล้องวิดีโอนะกล้องทีวีอะไรแบบเนี้ยได้หมดเนาะ
ไม่ใช่ไม่ทำ ใช่ ใช่ใช่
แต่ต้องมาดูตามสภาพเนาะซ่อมได้ก็ได้เนาะซ่อมไม่ได้ก็คือซ่อมไม่ได้นะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรนี่ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เออ ครับอืมแล้ว
เพราะเมื่อก่อนนี้อะไรมัน อย่าง มันมีบริษัทใช่ไหม
อ่า
นาโซนิกเนี้ย
อ่า
เขาก็มาตั้ง
เดี๋ยวนี้มันปิดตัวมั่งอะไรมั่งเนาะ
เขาปิดหมดแล้วเราหาอะไรไม่ค่อยได้แล้วมาซ่อมแล้วมาเราจะสั่งอะไรจากนอกมาเนี้ยมันก็นาน
อืม อ่า ใช่
ลูกค้าก็รอไม่ไหวเราก็เลยบอกตัดสินใจอ่ะ
ครับ อ๋อ แล้วแล้วเทคโนโลยีมันมาใหม่มาอะไรด้วยไปกันใหญ่เลยเนาะ
เดี๋ยวนี้แค่โทรศัพท์ก็โอเคแล้ว
เออโทรศัพท์ก็เหลือเฟือเลยเนาะ
เหลือเฟือแล้วถ่ายส่งงาน
ครับ ครับผม
จบแล้ว
ครับครับ
อย่างกล้องใหญ่ๆนี่ก็แบกดูหรูหราอย่างเดียว
ใช่แบกให้มันเข้ากับ
ใช่ไหม
สถานการณ์สถานที่ก็ดูดี
โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับครับ
ครับผม โอ้แล้วครับใช้ได้3 วัน
โอ้โมแล้วเนาะ
ครับก้อนนี้ใช้ได้3 วัน
โอ้
ใส่แล้วเปิดไฟได้3 วันเลย
ครับครับ
เฉพาะก้อนนี้
โอเคครับ DIY มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ยที่ใช้ DIY
อันนี้ก็แบตที่ใช้กับสว่าน
อ๋อ
ไฟฟ้า
เป็นแบตลิเธียมอะนะ
ใช่แบตลิเธียมอันนี้ก็
อ๋อ
ท่อ PVC
ครับ
ครับลำโพงเสียงกลางก็เป็นของทีวี
โอ้
อันนี้ก็ลำโพงถูกๆตลาดนัดนะ อันนี้ตู้ก็เก็บซื้อมาจากร้านของเก่า
โอ้
บิ้วเครื่องเสียงเข้าไป
ครับ
ครับ ก็เลยเสียงออกมาได้ขนาดนี้
โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
สามารถ แบตก้อนนี้ใช้ได้หนึ่งวัน
โอ้
ถ้าก้อนนี้
คนหนึ่งดี แต่เสียที่แกเป็นคนขี้บ่น
อันนี้เป็นจักรยาน ธรรมดานะครับ ซึ่งเป็น DIY ให้มันเป็นจักรยานคาราโอเกะนะครับ สามารถที่จะร้องคาราโอเกะได้ ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
อ๋อคุณตา
โอ
ไฟเลี้ยว้มี
ครับ สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ
ซ้ายขวา
ช่างวิรัต ท่าวุ้งนะครับ อยู่ติดกับตลาดท่าวุ้งเลยครับ
ได้หมด
นี่
ฟังเพลง
DIY คันนี้รู้สึกว่าพิเศษหน่อย
ขับรถไถ
มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นจักรยานไฟฟ้าแล้ว
พี่ดำคล้ำ
ก็ยังมีเครื่องเสียงด้วยนะครับ
เหงื่อใคร แต่ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง ไร จนพา มันหัก
คันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าซึ่ง
คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะ
DIY โหล้ำ
คันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า
ใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝัน วิญญาณนั้นคอยเตือน